กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาววันนี้มาพบกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอ็อด มาจาก หลังจากมาอุดรเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งรถ ไปเบิ่งยี่ห้อก็ไปเบิ่งแพงแพงพี่น้องรถเก๋งเนาะ BM เนาะพี่น้อง คันหนึ่ง4 ล้านกว่าพี่น้อง4 ล้านกว่าฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อว่ามื้อใด บ่าวอ็อดสิได้นั่งรถ BM เนาะ BM แต่ว่าวันนี้ เรามาเบิ่งไอ้นี่ก่อนวัฒนธรรมสองฝั่งไทยลาวเนาะเป็นประเพณีไทยเนาะเบิ่งสองฝั่งไทยลาววันนี้เป็นประเพณีไทย ของไทยเนาะคือลอยกระทงเราเนาะ ให้กับแม่น้ำคงคาเนาะที่ว่าเราได้ใช้ได้อาบได้ดื่มได้กินได้ใช้กันเนาะวันนี้เรามาเจอ คีเตอร์ คนนี้ก็โอ้ย เป็นผู้หาหน้าฮักเด้เพิ่นก็ฮักบ่าวอ็อดปะพู แต่เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าเป็นไผ่เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะแอดเข้าไปในช่อง YouTube ด้วยแอปแดงบ่าวอ็อดสังคมเนาะแต่งตัวแบบบ้านๆเกิบคนละสีหมวกกับหมวกข้างๆพี่น้องผู้ใดเห็นหมวกใบนี้ก็ถามหมวกใบนี้เป็นล้านวิวเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมเป็นใคร สวัสดีครับเอ้ย สวัสดีครับขายดีบ่ เฮ็ดกระทงบ่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อด ซิโชว์เนาะนี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะ กระทง
ราคากันเองอีก
ราคากันเองเท่าไหร่เนี่ย
30 บาทเอง
อันนี้30 บาทเนาะ30 บาท เขาเรียกว่าเป็นเงินลาวนี่ก็
ได้มาหรือยัง
จักพันกีบเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่ามีอะไรกันบ้าง ว่าวันนี้จะมี นักท่องเที่ยวที่ว่าเขา มาลอยกระทงกันหลายไหมพี่น้องเดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามีใครบ้างโอ้น้องปุ่มตัวเนี่ยรถนึกว่ารถผู้ใดรถน้องปุ่มป่ะเนี่ย รถไม่ยหวานวัสดีจ้าแม่
แม่วันลูกของยายปุ่มกัน
เดี๋ยวพี่น้องเราไปรับชมกันว่ามีอะไรกันบ้างเนาะโอ้โหเดี๋ยวเราจะไปนี่กระทง30 บาทพี่น้อง อันนี้ กระทงบักฮุงบักฮุง ภาษาอีสานเรียกบักฮุงเนาะพี่น้อง มะละกอเดี๋ยวเราไปรับชมหลายๆร้านว่ามีผู้สาวงามๆพี่น้องเดี๋ยวเราไปรีวิวอันนี้ก็มีผู้บ่าวผู้สาวก็มานั่งเฮ็ดกระทงเนาะพี่น้อง ประเพณีไทยเนาะ เราต้องรักษาวัฒนธรรมเนาะ รักษาวัฒนธรรมเดี๋ยวเขากำลัง ลำเนาะ อันนี้มาจากบ้านไหนครับเนี่ย นี่บ้านฟ้าเนี่ยเห็นบ่ รู้จักบ่าวอ็อดบ่ เคยเห็นบ่ เคยเห็นเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่าวอ็อดสังคมเนาะ หมวกใบนี้ผู้ใดก็ถามเนี่ย โอ้โหตั้งบักหลายล้านวิวด้วยเนี่ยเกือบ2 ล้านวิวแล้วพี่น้องแต่ก็บ่ถอดจักเถื่อใส่ตะเกียบพังง่างพี่น้อง กระทงเนี่ยพี่น้องประเพณีไทยเราบ่เบิ่งอันนี้เป็นขนมปังอันเนี้ย อันนี้เป็นขนมปังพี่น้องเป็นขนมปังคือน้ำมันสกปรกเนาะ ลอยแล้วให้ ปลากินได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเราไปรับชมกันว่าวันนี้บ่าวอ็อดพาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกๆท่านเนาะมารับชมวันนี้บ่าวอ็อดเป็นคนผู้ให้หวัดดีจ้าน้องภูมิ
พี่ออสไปรีวิวนางรำเร็ว
จะไปรีวิวมันบ่ไปเลยพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกัน นางรำพี่น้อง นางรำเดี๋ยวเราไปรับชมกันเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกระทงดีกว่าเราไปเบิ่งนางรำก่อน แม่ค้าก็มีแต่ผู้งามๆเด้อเฮ็ดกระทงเนี่ยเดี๋ยวเรามาหยอกกัน หยอก แต่ว่าวันนี้กระทงจะหลงทางไม่หลงทางค่อยว่ากันเด้อวันนี้บ่าวอ็อด คนผู้ให้คนหล่อของสังคมเลยคนดังคนดังคนดัง เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า เป็นจังไดบ่าวอ็อด กว่าจะมีช่องได้เนี่ยโหบ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง กว่าจะสร้างเพจได้กว่าจะเป็นช่อง YouTube ได้นี่ไม่ธรรมดาได้พี่น้อง ต้องใจรักทำคลิปต้องใจรักพี่น้องโอ้กระทงเยอะพี่น้อง เยอะเยอะแยะเลยพี่น้องเยอะแยะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า เป็นจังไดนางลำเนาะพี่น้องมีกระทงอันนี้สแกนด้วย มีรับสแกนพร้อมพี่น้อง50 บาทพี่น้องอันนี้50แต่ละสถานที่คือสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เราไปรับชมกัน เดี๋ยวว่ามีแต่กระทงพี่น้องซูชิก็มีพี่น้องขายฮอดซูชิ ฝากพ่อแม่พี่น้องได้ ติดตามทาง ฝากติดตามบ่าวอ็อดสังคมได้พี่น้องบ่าวอ็อดสังคม ครับสวัสดีไอ้อะไรนะ แม่นบ่ ไม่เป็นไรพี่ขออนุญาตแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่าวอ็อดสังคมแอปแดงได้ แอปแดง แอปแดงแล้วก็แอปดำ YouTube TikTok Facebook แอดเข้าไปเลย3เพจพี่น้อง2 ล้านวิว1 ล้านวิวแล้วแต่พี่น้องจะเลือกคลิปเบิ่งเอา ฝากลำเด้อบ่าวอ็อดสังคมว่าซูชิแต่เสียดายเป็นคนภาคกลางกินบ่เป็น คนเกาหลี ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนไอ้เดี๋ยวไปรับชม เขาไอ้เด็ก การลำเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า ไปลอยกระทง มีคู่ไหมเนี่ย ต้องหาลูกหลานมาด้วยต้องมีคู่ คนดังบ่มีคู่ได้แม่บ่าวอ็อดบ่มีคู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าโอ้ นักท่องเที่ยวเต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อนักท่องเที่ยวเต็มเลยพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ มาเที่ยวอำเภอสังคมเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า เห็นบ่าวอ็อด แต่งตัวอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะ คนดังนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวเราไปฟังเสียงการเพิ่นบวงสรวงลอยกระทง มีนางรำด้วย สวัสดีแม่ เห็นบ่าวอ็อดแต่งตัวงี้ไม่ธรรมดานะแม่ เป็นคนดังได้พี่น้อง คนดัง ยูทูบเบอร์ คนเบิ่งหลายคลิป แล้วมันก็หลายคลิปเนาะ เป็นล้านวิวพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ว่าการรำเนาะ ประเพณี ความสวยความงาม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกระทงกันพร้อม แล้วเราเบิ่งนางรำก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งนางรำ ว่านางรำสวยพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็หลายพี่น้องเนี่ย อำเภอสังคมวันนี้เก็บภาพมาให้เบิ่งเนาะ วันนี้ลอยกระทงเนาะ เราก็มีนางรำ เดี๋ยวเราไปรับชมกันพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรับชม สวัสดีก่อน สวัสดี FC ก่อนดิ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน
เดินไปฝั่งโน้น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งฝั่งโน้น เดี๋ยวเราไปรับชมกล้องนะ ความสวยความงามพี่น้อง เดี๋ยวเราไปรับชมพี่น้อง ฝากแอดบ่าวอ็อดสังคม
ยาวยาวทางกันดอนและแข้งโค้ง ในหทัยนั้นจันโล เที่ยวธุดงค์พระธรรมตั้งไปวังวัง บ่เว้น เว้นเศร้าบ่เศร้าห่างวังสิยางสอดใดเอ้ย นำกันสิฮอดใด ไปไหว้องค์แม่ปฐมธาตุ พนมองค์พระธาตุ พนมบรมอุวรังคาร ศิรวาทระเวียนใส เมืองสังคมจังแวยัง เอ้ยแวยังมายอตังปาติมา ปาติมาโยตังปาติมา โอ้ย ละแม่นนอทำกรรมว่าดี ค่อยส่วน ส่วนส่วนห้องกันน้องพี่ เมืองสังคมเด้อละแม่นหม่องนี้ หม่องนี้ โอ้ย หม่องนี้ หม่องนี้ มีใจแจ้งแม่นศรัทธา มาเด้อ ทั้งป่า เอาอานำกันมันแกนไม่ยังบงนอละแม่นแน่นแฟนแน่นแฟนโอ้ยแน่นแฟนแน่นแฟนไปแกนสร้างปาฏิมา ธรณี แม่งลาเหนียวดินโลกปัดหมกกอปาฏิมาละสัทธาบ่ทอ บ่ทอโอ้ยบ่ทอบ่ทอผู้ลุมเจ้าแม่นมีมา หลวงปู่จอม ผู้กาให้ยึดมันอยู่
สวัสดีครับพ่อแม่เราจะตัดมาตามที่ว่าแม่น้ำโขงบ้างพี่น้อง
ไปไกลมา สักคนใจโต
เราจะตัดมาพี่น้อง
สิ
ทางลอยกระทงแม่น้ำโขงว่าคนหลายไหมพี่น้องเดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะพี่น้องเราตัดจากนางรำแล้วมานี่ ฝากช่อง YouTube แอปแดงบ่าวอ็อดสังคมเนาะพี่น้องแอดเข้าไปสังคม เดี๋ยวบ่าวอ็อดจะเบิ่ง นี่แหละพี่น้องเป็นฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาวแต่ว่ามองไม่เห็นพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่านี่แหละมันสูงพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิถ่ายคลิป ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องได้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะไปคลิปที่ไหนต่อวันนี้เรา มาเก็บภาพลอยกระทงก่อนพี่น้อง ทำคลิปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราลอยแล้วแล้วเราก็มาพาพ่อแม่พี่น้องมา เก็บภาพสวยๆว่าความสวยความงามฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อ ทางอำเภอสังคมติดตาม YouTube บ่าวอ็อดสังคมด้วยแล้วก็ไวๆนี้จะ รับชมผลงานเพลงไวๆนี้ ของคู่แฝด OA ค่ายไลวินเอนเตอร์เทนเมนต์ กับน้องทรายน้องฮักเนาะเพลงซิงเกิลใหม่ก็มีเนาะแต่วันนี้เรามาชมก่อนบ่าวอ็อดเก็บภาพ ลอยกระทงแม่น้ำโขงเนาะภาษา ฝั่งไทยก็เรียกแม่น้ำโขงสปป.ลาวเขาเรียกว่าแม่น้ำของ น้ำของเนาะพี่น้อง น้ำของแม่เพราะว่าบ่าวอ็อดสังคมจะพา FC มาเบิ่ง มื้อนี้เราจะถาม ผู้ที่เขาเบิ่งนี่เป็นจังไดน้อง
ครับ
นักท่องเที่ยวหลายไหม
หลายอยู่ครับ
หลายเนาะ
ครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้องน้ำด้า
ครับ
บ่าวอ็อดสังคมเนาะทาง YouTube บ้านเฮา คน นักท่องเที่ยวก็มาหลายเนาะออกมาเที่ยวลอยกระทงเราก็ต้อง เป็นประเพณีเนาะของบ่าวอ็อดช่องบ่าวอ็อดสังคม channel บ่าวอ็อดสังคม channel เนาะแอป YouTube add เข้าไปได้เลยทุกช่องเนาะบ่าวอ็อดสังคม YouTube TikTok Facebook add เข้าไปเนาะติดตามรับชมกันว่า บางครั้งก็มาเบิ่ง วัฒนธรรมเนาะ วัฒนธรรมสองฝั่งไทยลาวเรานี่แหละ แล้วก็บางครั้งก็ยามว่างเราก็ไปสปป.ลาวแน่ หรือว่าไปเบิ่งนักร้องแน่ไปดูนักร้องว่านักร้องคนไหนกำลังดังค่ายไหนกำลังดังช่วงนี้ก็ค่ายคันคายเรคคอร์ดประธานห้าง หรือว่าค่ายไลวินเอนเตอร์เทนเมนต์คู่แฝดโอเอเนาะมีนักร้องพังคีศรีอุดร เพลงผลงานเพลงใหม่ๆเยอะ ก็เราเข้าไปรับชมกันเนาะค่ายไลวินเอนเตอร์เทนเมนต์ด้ากับค่ายคันคายเนาะมีหลายนักร้องกับบ่าวออดจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่า วันนี้มาเบิ่งวัฒนธรรมก่อน ลอยกระทงบ่าวออดก็ลอยเรียบร้อยบ่าววันนี้มาเก็บภาพดิมาหาเก็บภาพลงช่อง พุ่นน่ะพี่น้องทางนู้นเป็นผาตั้งเด้อพี่น้องเป็นวัดผาตากเสื้อแต่มันเหลียวบ่เห็นดอกพี่น้องมันมืดมันค่ำมันค่ำมันมืดแต่ว่าเราก็เบิ่งว่า ลอยกระทงประเพณีไทยเนาะเราที่ว่าเราได้ดื่มได้กินได้ใช้เนาะ แม่น้ำคงคาเนาะ เราอย่าไปลืมวัฒนธรรมเราต้องถือวัฒนธรรมถามว่าบางคนก็ถามบ่าวออดมาว่าบ่าวออดคือว่าวเนอเป็นคนจังหวัดไหนบ่าวออดก็เป็นคนจังหวัดอุทัยธานีเนาะบ้านเกิดแต่ว่ามาอยู่สังคมนี่24 ปีแล้วพี่น้อง จนมาสร้างเพจเจ้าของจนมีช่อง YouTube มี TikTok มีธุรกิจอยู่อำเภอสังคมเนาะ มีสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนมาเฮ็ดเองกับมือมาทำเองทำช่องก็ทำเอง ทำทุกอย่างที่ว่า เรา ใจรักเนาะพี่น้องแต่ว่าวันนี้เรามา เก็บภาพก่อน เก็บภาพเบิ่งวัฒนธรรมเนาะไปก่อนน้องขอบใจหลายๆด้า ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามน้ำด้าบ่าวออดสังคมเนาะพี่น้อง เบิ่งหลายๆคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนโอ้นักท่องเที่ยวก็หลายฝั่งสปป.ลาวเขาก็มีคือกันพี่น้องแต่ว่ามันเหลียวบ่เห็นดอก เหลียวบ่เห็นเดี๋ยวเราไปรับชมกันคลิปนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะกดซับบ่ให้พลาดคลิปต่อไปโอ้นักท่องเที่ยวเยอะอีหล่าน้อยๆก็มาพุ่นน่ะมาลอยกระทงกัน สวัสดีครับ ลอยแล้วยังลูกลอยกันไปยังไม่ได้ลอยเนาะมากับยายเนาะ
จ้า
มากับยายเนาะพี่น้องเบิ่งเอาฝากพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อบ่าวออดสังคม YouTube เด้อแอปแดง เดี๋ยวเราไปรับชมกันโอ้นี่นี่นี่น้อยๆนี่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 น้อยๆสำนี้ก็มาพี่น้องโอ้เอากันมา เนาะ เดี๋ยวบ่าวออดสิ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ เดี๋ยวบ่าวออดกะสิ สิงท้ายไว้สำนี้เด้อ เราจะไปที่ไหนต่อเราก็ค่อยว่ากันเนาะ แต่ว่า กระทงใครจะหลงทางไม่หลงทางเนาะเราค่อยว่ากัน เบิ่ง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  ผู้ไม่มีคู่ก็ต้องลอยผู้เดียวเนาะ ผู้ใดไม่มีคู่ก็ต้องหาคู่เด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวก็มีดอกขอพรเอา เดี๋ยวเราไปรับชมเอา สวัสดีจ้า ผู้ใดบ่มีคู่ก็หาคู่เอาเด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามบ่าวออดเอาสมิก่อนพี่น้อง คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ